นั่งได้อะไรได้
รู้สึกไง โอ้เยอะ เยอะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวจริงเหรอ เดี๋ยวเลี้ยงชาบูข้างล่างพี่
หืม
พูดแล้วนะ
ได้มาดิคนกันเอง
นักแสดงแค่24คนเอง
ธรรมดา โอเคโอเคไหมครับ
คุณเป็นใครไหมผมยิ้มให้เนี่ย สาวๆอย่างนี้ชอบอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะอ่อย
อุ้ย
เฮ้ย
โอเคนะครับ 5 4 3
สลับกันดิ
เออ
2พี่เวียครับรอบสื่อแล้วครับแล้วพี่โคอีเกอร์เป็นไงบ้างครับวันนี้หนังเราครับ
ครับผม
ครับพูดถึงความสนุกหน่อยครับพี่
ฮะ
พูดถึงความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้
ความสนุก เดี๋ยวรู้กันครับ เอาจริงๆคือผมก็ยังไม่ได้ดูแบบ
เหมือนกลืนเอาไว้
ฉบับที่ตัดมาล่าสุด
ครับ
ได้ดูนิดเดียวตอนที่ไปลงเสียงเพราะเนี่ย
ครับ
วันนี้นะครับทุกคนจะได้ดูพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วพร้อมกับพวกเรานักแสดงด้วยนะครับก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ที่ดูที่เป็น
ครับ
teaser ที่ตัดมาเนี่ย สนุกครับ
ความรู้สึกที่ได้ต่อยอดจากละครมาเป็นภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างครับในฐานะนักแสดง
ดีใจที่ได้กลับมาเจอนี่คือข้อแรก
ครับ
ได้กลับมาร่วมงานกับน้องๆกับพี่ๆที่ทำงานกันมาเป็นปีนะครับเรื่องละคร ผู้บ่าววิทยาหญิงอินเตอร์แล้วก็สรุปสุดท้ายก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกได้ร่วมงานกันอีกก็เลยเกิดเป็นภาพยนตร์
ครับ
เลิฟยูโคกอีเกิ้งนะครับแล้วก็
ครับ
เปิดบริษัทใหม่เลยนะจ๊ะ
อ่า
Buffalo Film นะครับก็
ฟิล์ม
ครับผม
ใหม่จริงนี่ไงเห็นไหม
ฟิล์ม
ใช่ครับ
Follow ฟิล์ม
ก็ ดีใจอ่ะแค่นั้นเองแล้วก็ดีใจแทนคุณผู้ชมแฟนๆทุกคนที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันแล้วก็มันเป็น ภาพยนตร์ที่สร้างรอยยิ้มนะครับเป็นภาพยนตร์รัก นะครับของหนุ่มสาว ต่างจังหวัดนะฮะหนุ่มสาวในบ้านโคกอีเกิ้ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นแล้วก็เต็มไปด้วย มวลของความรักความสุขนะครับแล้วก็ทุกคนจะได้เข้าไปอยู่ด้วยกันวันนี้พร้อมๆกัน ทุ่มครึ่งนะจ๊ะ พร้อมๆกันเลย
สาวเซฟานี่เป็นยังไงบ้างหนังจะเข้าแล้ว
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่พี่เวียบอกอะนะว่า เราได้ถ่ายทำละครด้วยกันเนี่ยนานมาก เพราะฉะนั้นคือมันเหมือนเราได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแบบนานมากๆอะค่ะพอหลังจากละครจบไปปุ๊บคือกระแสดีกระแสตอบรับดีเรตติ้งดีด้วย
ครับ
เราก็รู้สึกดีใจ แต่ว่าพอเซฟรู้ว่าเราจะได้เหมือนทำมาเป็นเวอร์ชันหนังเนี่ยก็คือแบบ คือรู้สึกดีใจมากๆที่จะได้กลับมาเจอทุกคนนะคะอันนี้คือข้อแรกเหมือนกันแล้วก็เรื่องแรกของ
ครับ ครับ
Buffalo Film ด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ก็ตอนเราถ่ายเนี่ยการถ่ายทำอย่างเงี้ยมันสนุกเหมือนเดิมอะค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนคือทุกอย่างมันไปแบบมันลื่นไหลได้ดีอะค่ะในการถ่ายทำแล้วก็ มุกบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่าคือบางอย่างมันก็มีแบบว่าสดบ้างอะไรบ้างก็ตลกใช่
ครับ ครับสดเยอะครับผม
<laughs> น้องสดเยอะเลยใช่ค่ะ
ไหน ไหนฝากเป็นภาษาอีสานสิ
เอออย่าพึ่งอย่า
ยายเห็นว่าอะไรยายเห็นว่าอะไร
เดี๋ยวต้องกลับไปท่องก่อนแป๊บนึง <laughs> ค่อยเอามาฝากใหม่
จ้ะ
ฝ้ายละฝ้ายเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมาก
สบายดี
อุ๊ย
สบายดีนะ
ให้โอกาสน้องหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ทั้งพี่ฝ้ายทั้งพี่นัทเลย
ครับผม
นะครับต่อยอดมาเลยคู่นี้เป็นไงฮะยังกัดกันเหมือนเดิมไหมครับเป็นคู่กัดกันเหมือนเดิมไหมฮะหรือ
เรารักกันแล้วครับ จะเป็นสามีภรรยากันครับผม
ที่ไหนในหนังหรือว่า
ในหนังตัว
ในหนังในหนัง
แล้วก็
เพิ่มเติมคือมีฐานะมากขึ้น มี department store เป็นของตัวเอง ก็คือเป็น
ร้านชำนะเอ้า
ร้านขายของชำ
ใช่ มีร้านเดียวในหมู่บ้านนะคะ มีร้านเดียวในหมู่บ้าน ทุกคนต้องมาซื้อที่นี่
ครับผมไม่เคยซื้อครับเซ็นอย่างเดียว
เซ็น
ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ว่าต้องย้ำว่าเนื้อเรื่องมันไม่เหมือนกันในละครถูกต้องไหมครับมันเป็นเนื้อเรื่องใหม่
เนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมดครับ แต่แค่เกิดขึ้นที่บ้านโคกอีเกิ้งครับ
ชื่อเดิม
จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่จริงๆ
บอสกับข้าวทิพย์ยังไงบ้างครับผม
ครับโอ้โห
ถ่ายทำกันสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ก็วันนี้เราก็จะได้ดูกันเป็นวันแรกด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับพวกเราค่ะ
ครับผมก็หลังจากพักจากสถานการณ์ที่โควิดมานานนะฮะคราวนี้ก็กลับมาพร้อมกับความสุขอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าเต็มเปี่ยมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ
และการันตีความฮาด้วยนี่
นี่ หันไปตกใจ
ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้
รับเงินเดือนนะฮะผู้สูงอายุ
แล้ว
แล้วอะไรพี่แล้วอะไรครับ
แล้วพวกเจ้าสิหลงหักบ้านโคกอีเกิงคักคักแล้วเบื้องหนังแล้วพวกเจ้าสิต้องไปหากางเกงนักมวยมาใส่กันทุกคน มันสิเป็นประวัติศาสตร์
เอาล่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
พอดีแบบเวลามันมีน้อยเดี๋ยวให้พี่เวียนะครับเป็นตัวแทนเป็นแบบพูดภาษาอีสานก็ได้ครับฝาก
อุ้ยผมพูดไม่โอ้ยไม่ถ่องนะครับผม
เนอะ
ผมกลัวว่า
เลยนะฮะ
เจอครับผมมันเจ็บกกลิ้นนะจ๊ะ ก็เอากลางๆแล้วกันครับ จะได้เข้าใจกันทั่วถึงนะครับ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับแฟนๆที่จะได้รับชมภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์รักที่มีแต่ความสุข ความสนุกความบันเทิง เป็นภาพยนตร์ที่มีรสชาติหลากหลายนะครับ รอยยิ้มเนี่ยมีแน่ๆนะครับ แล้วก็ผมว่าคู่รักทุกคนที่เข้ามาหรือแม้แต่ครอบครัวนะครับที่เข้ามาเนี่ยก็จะแบบรู้สึกถึงแบบความรักที่มันอบอวลอยู่ในหัวใจ ซึ่งขนาดผมไปดูแค่นิดเดียวช่วงตัดต่อเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาจะได้รับความสุขความรักกลับไปแน่ๆนอนครับ
เย้
เอาละครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับผมครับ
ครับจาน
อ้าว
ครับจานเพิ่ง